สวัสดีครับผมทุกๆคน ผมนะครับ ช่อง Stop Gambling หยุดการพนันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขอแชร์ ประสบการณ์เรื่องราวของสมาชิกท่านท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งผมขออนุญาต นำเรื่องราวของเขามาลง ใน YouTube นะครับ เพื่อบอกเราให้ทุกคนได้รู้ถึงโทษของการพนันนะครับ ซึ่ง มันเป็นสตอรี่ ที่ยาวนิดนึงนะครับ แต่เขาบอกว่าอยาก ให้อ่านให้จบนะครับ ผมก็อ่านแล้วก็น่าสนใจผมเลยขอ นำมาลงนะครับ เพื่อแชร์เรื่องราวพวกนี้ให้ ท่านผู้ที่สนใจที่คิดจะเลิกนะครับ หรือว่าอยากจะแนะนำคนอื่นให้เลิกนะครับ ได้ฟังเรื่องราวนี้นะครับ แล้วก็นำไปปรับใช้ลองดูนะครับ เขาบอกว่า ช่วงแรกๆที่เลิกใช้ internet banking หรือว่า mobile banking มันมีความคิดเข้ามาในหัวครับ แบบว่ารู้สึกหงุดหงิดนะ ว่าความสะดวกสบายมันหายไป จากเมื่อก่อนที่สามารถที่จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตต่างๆ ค่าโทรศัพท์ ผ่านระบบ internet banking หรือว่า mobile banking ได้ หรือว่าแม้แต่ที่จะซื้อของออนไลน์ แต่ตอนนี้ก็ไม่สามารถซื้อของออนไลน์ได้ หรือจ่ายผ่านทางช่องทางนี้ได้อีก ก็ต้องไปจ่ายผ่านทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสครับ แถมจะต้องเสียค่าบริการต่อบิลอีก บิลละ สิบถึงสิบห้า บาทอีก เขาบอกว่าอย่างน้อยของผมเดือนหนึ่งประมาณหกบิล รวมรวมแล้วก็เสียประมาณเก้าสิบ บาท ซึ่งปกติถ้าจ่ายทางทาง mobile banking ก็ ค่าใช้จ่ายก็จะไม่ได้เสียใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนซื้อของออนไลน์ก็ประหยัดไปได้อีกครับ เพราะว่าซื้อไม่ได้เลย เออ ใช่ใช่ใช่ครับผมถ้าไม่มี ตรงนี้ก็ หาซื้อซื้อได้แต่ซื้อยากครับ ก็เพราะว่าซื้อไม่ได้ก็จะซื้อก็จะกลายเป็นซื้อที่จำเป็นจริงๆครับ แบบว่าไปซื้อที่ตลาดหรือว่าที่ห้าง หรือถ้าอยากได้จริงๆ หาทางออนไลน์ก็แค่ซื้อร้านที่มีเก็บปลายทางเท่านั้นครับ บอกต่ออีกว่าแต่ถ้าณตอนนั้นผมไม่ตัดสินใจเด็ดขาดมาเลือกตัดขาดช่องทางการเงินจากช่องทางออนไลน์หรือว่าทาง internet banking ป่านนี้ผมคงไป ป่านนี้ผมคงหมดไปเดือนหนึ่ง มากกว่า นั้นหลายๆเท่าแน่นอนครับ ซึ่งซึ่งซึ่งทุกๆคนก็น่าจะเข้าใจดีครับ อารมณ์ของการติดการพนัน การเงินผ่านบัญชีไม่ได้เลยยังไงก็ต้องโอนเข้าไปเล่น ทีละนิดทีละหน่อย กะที่จะเอาคืนพอเสียแล้วก็จะโอนไปเล่นอีก คราวนี้โอนมากไปกว่าเดิมด้วยครับสุดท้ายเงินก็หมดบัญชีครับ แล้วพอผ่านไปได้ สองสาม เดือน ในหัวของเราเอง ก็จะคิดกลับไปเล่นอีกครับถ้ามีเงินในบัญชี เขาบอกว่า แต่เพื่อเป็นการป้องกันที่ดีที่สุด หลังจากนั้น ผมก็ยังไม่กลับไปใช้ การเงินทางออนไลน์อีกครับ แค่คิดก็เสียวสันหลังแล้วครับ ตอนนี้ผมเลิกมาได้แล้วเกือบจะปีแล้วครับ ประมาณสิบเดือนแล้วครับ จากเงินติดลบทุกเดือน ไม่มีเงินเก็บเป็นหนี้สินรุงรัง ตอนนี้ก็เริ่มมีเงินเก็บขึ้นมาบ้างแล้วครับ อ๋อ เกือบลืมไปเลยครับ จุดที่สำคัญที่สุดถ้าคุณมีครอบครัว ผมแนะนำให้คุณสารภาพไปตรงๆกับเขาเลยครับว่า อย่างเช่น ผมมีแฟนผมก็จะสารภาพกับแฟนตรงๆไปเลยว่า ติดการพนัน ซึ่งการที่จะให้อภัยก็เกือบเดือนหนึ่งเลยครับ กว่าที่เขาจะให้อภัยเรา เพราะว่ามีหนี้สินจากการพนัน อยากเลิกพนันออนไลน์แต่เลิกไม่ได้สักที แล้วผมก็ชวนเขาไปธนาคารไปปิดอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งครับ ทั้งหมดและทำบัตรใหม่ทุกธนาคารที่ผมมีบัญชีทำเดบิตแบบไม่มีวีซ่า มาสเตอร์การ์ด หลังจากนั้นก็ให้บัตรประชาชนให้แฟนเก็บไว้เลยครับ เพราะว่าผมกลัวที่จะเผลอไปแอบเปิดบัญชีอีก พกไว้แค่ใบขับขี่แค่นั้นก็พอครับ ในเมื่อมันคือพนันที่มาจากออนไลน์ เราก็ตัดช่องทางการเงินทางออนไลน์ออกไปซะ แค่นี้เรากับมันก็ลิงก์หากันไม่เจอแล้วครับอันนี้ความคิดดีนะครับผม ทุกคนสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะครับ และเขาบอกว่าสุดท้ายนี้ ผมอยากจะบอกว่าผมเล่นพนันออนไลน์มาเกือบสองปี ก็ประมาณหนึ่งปีเจ็ดเดือนครับ จากมีเงินเก็บไม่มีหนี้กลายเป็นหนี้ หนึ่งล้านหกแสนบาท เพราะแค่ต้องการตามทุนคืนแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท แรกที่เสียให้มันไปและอยากจะเอาชนะมันแล้วก็อยากจะได้คืน หลังจากเล่นมาชีวิตก็ไม่มีความสุขเลยครับ เริ่มติดแล้วก็ติดวนลูปอยู่แบบนี้เป็นวัฏจักรวนไปเวียนมาแบบนี้ไปทุกๆเดือนครับ ต้องโกหก ต้องโกหกครอบครัวบอกเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อน หรือหาข้ออ้างต่างๆ เพื่อที่จะได้เอาเงินตรงนั้นมาเล่นให้ได้ นี่แหละครับ การพนัน ท้ายที่สุดขอให้ทุกคนเลิกให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ครับผมนี่ก็คือเรื่องราวของท่านท่านหนึ่งนะครับที่ซึ่งก็ให้ข้อคิดแก่สมาชิกในกลุ่มได้เป็นอย่างดีนะครับ ผมก็เลยอยากจะนำเรื่องราวของเขานะครับ ออกมาแชร์สู่สังคมภายนอกนะครับ ให้ทุกคนที่คิดที่จะเข้ามาเล่นหรือว่าหลงผิดเข้ามาหรือว่ากำลังจะเข้ามาเล่นอยู่ หรือว่ากำลังเล่นอยู่ หรือที่คิดจะเลิกนะครับ ได้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขานะครับ แนะนำวิธีแนวทางที่ดีๆนะครับ ที่ถ้านำ วิธีการของเขาที่ผมกล่าวมานำไปใช้ก็คือยกเลิกตัดขาดออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น mobile banking internet banking นะครับเราก็ไม่สามารถทำธุรกรรมออนไลน์เล่นเกี่ยวกับพวกพนันออนไลน์ได้อีก ตรงนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับพูดง่ายๆก็คือหักดิบนะครับ ถ้าท่านทำได้ต่อไป การพนันคุณเลิกได้แน่นอนครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ฝากทุกคนไปคิดด้วยนะครับ เลิกวันนี้ดีกว่าที่จะเลิกวันหน้าก่อนที่จะสายเกินไป นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ